สำหรับ BYD รถยนต์ NEV เบอร์หนึ่งของโลกจากจีนนะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งของโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เรียกได้ว่าขายดีจนล่าสุดเนี่ยไบเดนต้องออกมาบอกนะคะว่าทำไมเราถึงยอมปล่อยให้รถจากจีนเนี่ยเข้ามาในประเทศของเราโดยที่เราไม่ทำอะไรนะคะ ล่าสุดทางด้านของทำเนียบขาวค่ะ ก็เลยมีการแถลงออกมานะคะว่าสหรัฐเองมีการสั่งสอบ BYD แล้วล่ะค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ราคาของ Dolphin BYD Dolphin นะคะ ขายที่สหรัฐนะคะ ถูกกว่ารุ่นที่ถูกที่สุดของ Tesla เนี่ยถึงครึ่งหนึ่งทีเดียวนะคะทำไมจะขายไม่ดีล่ะคะ ก็เรียกได้ว่าสเปคใช้ได้ แล้วก็ราคายังสามารถเข้าถึงได้อีกด้วยนะคะ ก็ด้วยเหตุที่ทำให้ BYD เนี่ยสามารถตีตลาดไปทั่วโลกแล้วนะคะ ในเวลานี้ค่ะ ล่าสุดค่ะ ทางด้านของสหรัฐก็จะมีการสอบนะคะรถ EV ของจีนอย่าง BYD เนี่ยแหละค่ะก็ BYD มานะคะทำให้ไม่ต้องถึงตลาดสหรัฐละค่ะ ตลาดญี่ปุ่นตอนนี้ CEO ของ Toyota ก็ออกมาใบ้แบะแบะเลยนะคะ ก็ทางด้านของ Apple เองล่าสุดก็ยกเลิกยอมแพ้ยกธงขาวไปแล้วนะคะ บอกว่าหันไปผลิต iPhone iPad อย่างเดียวจะดีกว่านะคะ ลงมาแข่งตลาด EV กับจีนเนี่ยคงไม่ทันแล้วก็ไม่ไหวด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ต้องพูดถึง GM นะคะที่รัฐเข้าไปอุ้มเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วนะคะ ขนาด Toyota Honda Nissan นะคะก็ยังไม่สามารถที่จะ กลับไปเป็นเหมือนเดิมได้เลยนะคะ ล่าสุดเอาเป็นว่าโชว์รูมใหญ่มากเลยนะคะ แถวบ้านแอดของนิสสันเนี่ยก็ถูกเนตาวีนะคะมา take ไปแล้วค่ะสำหรับโชว์รูมแล้วก็ศูนย์บริการนะคะ ญี่ปุ่นเบอร์ต้นๆของโลกโตโยต้าครองตลาดโลกนะคะฮอนด้าครองตลาดโลกนิสสันครองตลาดโลกในวันนี้ยังสั่นสะเทือนไปแล้วนะคะนับประสาอะไรจากสหรัฐไม่ว่าจะเป็น GM นะคะหลังจากที่ EU นะคะก็สั่งสอบ BYD ไปแล้วค่ะ ก็ถัดมาไม่กี่เดือนนะคะสหรัฐเองก็ต้องใช้วิธีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นการสกัดจีนนะคะ ไม่ให้เติบโตไปมากกว่านี้ล่ะค่ะ ก็ส่วนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้องรัฐบาลสหรัฐก็คงจะเป็นบริษัทรถยนต์ของสหรัฐเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น General Motors หรือว่า Volkswagen นะคะ หรือว่า Chevrolet ด้วยหรือเปล่าค่ะ ที่ออกมาเรียกร้องให้กระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐนะคะมาช่วยทีค่ะ เพราะว่าตอนนี้ถูก BYD ตีตลาดไปไกลแล้วนะคะ EV ของจีนนะคะได้รับความไว้วางใจมากขึ้นเรื่อยๆ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตะวันออกกลางแล้วก็ยุโรปด้วยนะคะ ในเวลานี้ค่ะกลายเป็นตลาดส่งออกรายใหญ่ที่สุดไปแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจีนจะไม่ได้มีแผนขายรถยนต์ในตลาดสหรัฐก็ตามค่ะ แต่ว่ากำลังมองหาที่ตั้งในเม็กซิโกนะคะสำหรับโรงงานเพื่อผลิตรถยนต์ป้อนตลาดดังกล่าวแล้วค่ะ จีนเองเนี่ยนะคะมีดีก็นวัตกรรมเนี่ยแหละค่ะ จีนเองก็ได้แต่ออกมาเรียกร้องนะคะให้สหรัฐเนี่ยเคารพกฎกติกามารยาทของการตลาดระดับโลกด้วยนะคะ การทำธุรกิจเนี่ยจะต้องมีความเปิดใจกว้างค่ะ